เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นสกู๊ปพิเศษ สัปดาห์ละหนึ่งตอนให้กับคุณผู้ชม เอาใจคอแรงคอเร็ว แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับปรมาจารย์ที่อยู่ในค่ายของ Yamaha คนนี้ถ้าเรื่องโมเรื่องแรง เรื่องแข่งต้องเป็นคนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบเคสปอร์ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมผมมนตรีจันไกรทองนะครับหรือที่รู้จักกันในวงการแข่งขันก็คือ เจี๊ยบ K-Sport ครับ
คนนี้นะคะคุณผู้ชมขาอยู่ในวงการของ Yamaha เรื่องของการ modify แม้กระทั่งเรื่องของสนามแข่งบอกเลยว่าคนนี้ตัวจริงเสียงจริง พี่เจี๊ยบขากับร้าน
ครับ
K-Sport ตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูกค้าคึกคัก
ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับตอนนี้เราย้ายไปเปิดสาขาสาขาสองนะครับที่เอ่อร้านเกินร้อยมอเตอร์นะครับที่โชคชัยสี่แยกหกสิบสาม
โชคชัยสี่แยกหกสิบสามนะคุณผู้ชมค่ะร้านเกินร้อยเพราะฉะนั้นร้านนี้จะมีการ
ใช่ครับ
modify รถ
ก็หลักๆเราเรารับในเรื่องของการ setting รถแล้วก็ดูแลรถ service รถแล้วก็รวมถึงอ่าลูกค้าบางท่านอาจจะอยากจะได้สมรรถนะที่ดีขึ้นแล้วก็จัดให้พร้อมเลยเนื่องจากว่าที่ร้านนี้เราเราขายรถใหม่ด้วย
อืม
นะครับแล้วเราก็เสริมแผนกนี้ขึ้นมาอีกไม่นานก็จะมีในเรื่องของ part part แต่งนะครับแบบเต็มระบบตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามามันทำให้เราต้องค่อยๆค่อยๆปรับปรุงทีนิดทีละหน่อยนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้า
ทั้ง automatic และรถเกียร์เชิญได้นะคะที่ร้านเกินร้อยนะคะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ไม่แบ่งโซนนะ
ไม่แบ่งครับไม่แบ่ง
ใครอยู่ตรงไหนไปหาพี่เจี๊ยบได้นะคะ
ได้ครับได้ได้
อ่าในกรณีของสกู๊ปพิเศษเนี่ย
ฮะ
เราจะพูดกันเรื่องของรถสองรุ่น
ครับ
ในแบรนด์ของ Yamaha
ครับ
นั่นคือ Yamaha เอ็น แม็กซ์ Connected
ครับ
และ Yamaha Grand Filano Connected นะคะก็ถือว่าเป็นรถที่กำลังได้รับความนิยมโดยเฉพาะ
ครับ
Grand Filano
ครับ
มองไปไหนก็มีแต่ Grand Filano
ฮะ
ถูกไหมคะคราวนี้สองรุ่นกลุ่มคนที่จะขับบางทีเหมือนจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
อ่าฮะ
มันต่างกันที่ feeling ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่แล้วก็บุคลิกหรือว่าสัดส่วนในการใช้งาน
อื
นะครับ
ม
คือแต่ละคนแต่ละคนก็จะอาจจะเอ่ออย่างเช่นกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการรถที่มีสไตล์นะครับดูดีขับแล้วดูหล่อ
อืม
ดูมีสไตล์อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถือว่าแกลนก็ถือว่ามาดีนะครับ เอ็น แม็กซ์ ก็จะดูแบบหรูๆนิดนึงนะครับซึ่งการขับขี่ก็จะเน้นในเรื่องของท่วงท่าในการนั่งที่มันสะดวกสบายโดยเฉพาะ touring นะครับจริงๆผมก็จะแบ่งเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นสาย touring ตอนเนี้ยคนก็จะหันมาใช้ เอ็น แม็กซ์ เยอะ
อืม
เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งท่านั่งมันนั่งสบายคนซ้อนก็นั่งสบายนะครับส่วนเจ้าแกลนเนี่ยก็จะเป็นในแนวของวัยรุ่นสมัยใหม่ที่ อ่า in trend นิดนึงนะครับอ่ารูปลักษณ์อ่าดูอันนี้อันนี้มันจะดู
ดูหล่อดู smart เนี่ย
smart แล้วก็ดูดีนะครับ ถ้าเอารถ Grand ไปเปรียบเทียบรถยนต์ก็น่าจะประมาณเปรียบเทียบกับมินิอะไรประมาณนั้น
อืม
ครับ
ในกรณีนี้หนูอยากจะออกตัวนิดหนึ่งว่าเอาเป็นว่าเราไม่รู้เรื่องโม
อ่าฮะ
เอาสำหรับคนมือใหม่ที่จะเข้าสู่วงการโมรถ
ครับ
นะคะในกรณีแบบนี้ขอเป็นตัวแทนคราวนี้อยากจะรู้ว่าในกลุ่มของการโมรถเนี่ยมันมีกี่แบบด้วยกัน
การโมรถก็มีถ้าเป็นรถ automatic ไม่ว่าจะเป็น NMAX ไม่ว่าจะเป็น Aerox หรือจะเป็น Grand เนี่ยนะครับพื้นฐานเลยเนี่ยซึ่งคนที่ซื้อรถไปใช้ จุดแรกที่จะ modify ก็คือชุดไล่ข้าง
อืมมีประโยชน์ยังไง
นะครับ ไล่ข้างก็จะทำให้ power band หรือว่ากำลังเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
แต่เพียงแต่ว่าในการ modify เนี่ยแต่ละสำนักแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนี่ย ก็จะมีคุณลักษณะแตกต่างกันไป ถึงแม้ว่าจะทำชามเหมือนกัน แต่มันก็จะมีวัตถุประสงค์ในการทำเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
นะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ คุณลูกค้าว่า บางคนอาจจะไปทำร้านนี้มาแล้วแรกๆก็ชอบพอใช้ใช้ไปปรากฏว่าไม่ตอบโจทย์ตัวเอง ซึ่งในการทำชามเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันหลายเวอร์ชั่นหลายรูปแบบนะครับ ต้นจัด กลางแรงท้ายดี หรือต้นอาจจะไม่แรงมากกลางกลางอาจจะประมาณหนึ่งท้ายเดินอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่ารถ automatic เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ ต้นดีกลางดีปลายดีเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นรถ automatic ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าลูกค้าก็ต้องหาจุดจุดเลือกที่ดีที่สุด ก็คืออาจจะหาร้านที่ตัวเองคิดว่าเอ้ยเขาบอกต่อกันมาว่าที่เนี่ยทำแล้วเป็นอย่างนี้ คือต้องบอกกันว่าหลาย ๆ ร้านเนี่ยทำออกไปแล้วเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันในในบางย่านของเครื่องยนต์นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเน้นตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่กลุ่มลูกค้าใช้งานนะครับ วัยรุ่นที่ ต้องบอกว่าเน้นการใช้งานเป็นหลัก นะครับ เดินทางไปโรงเรียน ขับไปทำงาน แล้วก็ขับท่องเที่ยว
อืม
ผมจะตอบโจทย์กลุ่มเหล่านี้มากกว่า
ก็แปลว่าลูกค้าที่จะเดินเข้ามาหาพี่เจี๊ยบเนี่ยพี่เจี๊ยบต้องสอบถามก่อนว่า ต้องการโมรถไปในประเภทไหนใช้งานแบบไหน
ใช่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 
ก็คือใช้งานได้จริง
ใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่ครับผมผมเน้นตรงนั้นและที่สำคัญก็คือทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเราทำรถที่ร้านเราเนี่ย
อืม
เรามีการรับประกัน
อืมมีรับประกันนะคะ
ซึ่งอาจ อาจจะอาจจะแตกต่างจากที่อื่นบ้างคนที่อื่นจะมีรับประกันแต่ของเราเนี่ย เรามีการรับประกันทุกชิ้นที่เราใส่ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างเม็ดเนี่ยเราผมนำเข้าจากไต้หวัน
ไปรับอุปกรณ์มาเองนะคะคุณผู้ชม
อ่าอ่าฮะทุกวันนี้ต้องบอกว่าอะไรที่แต่งปัจจุบันเนี่ย ที่รถมีปัญหาก็ดีเห็นในกลุ่มในเพจในกลุ่มสมาชิกทักมาถามก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเฮ้ยทำไมรถรุ่นนี้มีปัญหาเยอะจังทำไมรถคนนี้ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณเอารถไปทำอะไรมา
อืม
นะครับสำคัญเลยนะครับปัจจุบันเนี้ย หลายหลายคนเนี่ยเอารถดีๆเนี่ยไปถอดของดีออก แล้วไปเอาของไม่มีคุณภาพใส่เข้าไป รถมันก็เลยเกิดปัญหา
อันนี้เป็นเพราะว่าผู้ใช้รถบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบ เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของ
ใช่ ก็อาจจะส่วนหนึ่งเพราะตอนนี้โซเชียลมันแรง
อืมใช่
โซเชียลมันแรง มันในในโซเชียลสมมติอันนี้อาจจะคนเยอะ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเขา boost หรือเปล่า
อื
นะครับแล้วก็บางทีกระแสที่มามันกระแสจริงหรือกระแสปลอมมันอันนั้นตอบไม่ได้
ม อืม
แต่ที่แน่ๆ ต้องบอกก่อนว่าการทำรถ automatic เนี่ย ปัจจัยสำคัญของมันก็คือ วัสดุที่ใส่
อืม
นะครับ มันจะทนหรือไม่ทนมันขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใส่นะครับ ของเราเองเนี่ยต้องบอกว่าเราทำ automatic ตรงนี้มาเนี่ยตั้งแต่สมัยมีโอ นะครับ ซึ่ง ลูกค้าที่ทำเครื่องกับเราตั้งแต่สมัยมีโอ นูโวเอลิแกน นูโว เอส เอ็กซ์ หรือว่านูโว เอ็ม เอ็กซ์ ต่างๆ ทุกวันนี้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราเขาก็ยังใช้รถอยู่
อืม
นะครับ ใครบอกว่าเอ้ยรถ automatic Yamaha โมแล้วมีปัญหาแล้ว สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ยังไม่เคยเจอนะ แต่ถามว่ามีไหมมี
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคนไหนที่ไปโมมาแล้ว แล้วเกิดปัญหาโดยเฉพาะรถของ Yamaha ไปหาพี่เจี๊ยบดีไหม
ได้ครับได้มาให้ดูได้นะครับแต่ต้องไม่หนักเกินนะครับ
มาให้พี่เจี๊ยบไปคุยกับพี่เจี๊ยบ
ถ้าหนักเกินผมเคยเจอบางคันเนี่ย ทำมาเนี่ยแล้วแบบโอ้โหทำมาแบบผิดพลาดค่อนข้างเยอะ แล้วให้เรามาแก้เนี่ยบางครั้งเราบอกให้เขาว่า ถ้าแก้ขนาดนี้เนี่ยเปลี่ยนรถดีกว่าไหม
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่จริงๆจริงๆบ้านเราอ่ะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้
อืม
ทุกคนเนี่ย ไปเสพสื่อโซเชียลค่อนข้างเยอะ ไปซื้อซื้อเขาเรียกอะไรซื้ออุปกรณ์ที่ในในโซเชียลมันขายอยู่ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยนะว่าบางครั้งคุณสั่งมามันอาจจะอาจจะไม่ตรงปกนะ
อืม
ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงปกอ่าผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน พวกไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย บางคนบอกว่ามาจากอินโดเนี่ยราคาแค่ยี่สิบบาท เราลองมาถามตัวเองก่อนว่าไส้กรองอากาศอันนึงเนี่ยเดินทางมาจากอินโดนีเซียเนี่ย คุณคิดว่ายี่สิบบาทมันสามารถเดินทางมาได้ไหม
อืม
ถูกไหมครับในขณะที่ไส้กรองแท้บ้านเรา Yamaha เราเนี่ยสมมติว่าราคาตั้งแต่เก้าสิบแปดจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับการสั่งจำนวนเอ๊ะทำไมร้านนี้ขายเก้าสิบแปดบาททำไมร้านนี้ขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมัน ผมต้องบอกอย่างนี้ครับมันขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่ง
อืม
ถูกไหมครับถ้าเขาสั่งเยอะเขาจะได้ส่วนลดเยอะแต่ถ้าเขาสั่งน้อยเพื่อเอามาบริการลูกค้าบางร้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบางร้านเขาก็ไม่ได้เอากำไรเยอะแยะนะครับเขาทำเป้า เขาทำยอดเขาอาจจะไม่ได้ขายแพงมากแต่ผมมองว่าสินค้าเหล่านี้อย่างผ้าเบรกเนี่ยผมดูใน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 เพจอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากจานดิสเบรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอย่างจานเอสดิสเบรก
อืม
เอ็น แม็ก เนี่ยในในท้องตลาดเลยเนี่ยคุณลองดูแล้วครับราคาแค่สามร้อยกว่าบาทนะซึ่ง ตีตาโลโก้มาครบเลยนะแต่ปลอม
อืม โอ้
ปลอม เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะฝากว่า ชีวิตคุณอะ กับซื้อจานแท้ประมาณพันกว่าบาทหรือเก้าร้อยไปปลายๆเนี่ย
เพิ่มอีกนิดนึง
อ่า คือต้องต้องถามก่อนว่าคุณรักชีวิตตัวเองไหมคติที่ร้านผมนะคือจะบอกลูกค้าตลอดว่า ถูกแล้วดีมันไม่มีในโลก
อืมอันนี้ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณไม่มีไม่มีที่จะกำลังที่จะไปซื้อพวกของแบรนด์เนม เช่น Brembo Sunstar หรือว่า ที ที Racing หรือ Racing Boy เนี่ย ผมมองว่าจานแท้ก็เอาอยู่ เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้จักเลือกใช้ผ้าเบรกที่มันเหมาะสมกับจาน
อืม
เลือกใช้สายถักที่มีคุณภาพนะครับ สายถักที่มีคุณภาพอาจราคาอาจจะแพงหน่อยจะพันขึ้นไป หรืออาจจะไปปลายๆไม่ถึงพันอะไรเงี้ย แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาลูกค้าไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนึกทีหลังว่าเอ้ย รู้งี้กูใส่ของดีดีกว่า ตอนนั้นมันสายไปแล้วนะ เพราะคุณเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใส่อุปกรณ์เข้าไปในรถเนี่ย
ใช่
ผมอยากให้คุณนึกก่อนว่าชีวิตคุณมีค่าแค่ราคาแค่นี้เหรอ ถูกไหมครับ คือผมไม่ได้บอกต้องมาซื้อผมนะ ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ให้มั่นใจว่าเป็นของที่มีคุณภาพจริง เพราะตอนนี้ของบ้านเราตอนนี้ของจีนเยอะมาก
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าของจีนไม่ดี ของจีนที่ดีก็มีนะแต่คุณควรจะหาข้อมูลที่ดี
อืม
เพราะว่าเบรก ยาง โช้คเนี่ย พวกนี้มันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้รถคุณเนี่ย ล้มหรือไม่ล้ม เกิดอุบัติเหตุหรือไม่เกิดอุบัติเหตุ โช้คดียางดีเบรกดี เวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรตัดหน้า คุณสามารถ หยุดรถได้โดยที่คุณปลอดภัย
อืมเอารถอยู่
ใช่เอารถอยู่ สิ่งเหล่านี้ทุกวันนี้ทุกคนชอบใช้ของเทียม ซื้อของเทียบ ซื้อของเลียนแบบเนี่ย พวกนี้ต้องบอกก่อนว่าใหม่ๆอ่ะมันอยู่ แต่พอใช้ใช้ไปปุ๊บอย่างเบรกอย่างเงี้ยมันจะแข็งตัวเร็ว
อืมอืมอืม
อ่า ยางถูกๆมันก็จะแข็งตัวเร็ว
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณใช้ใช้ไปปุ๊บเนี่ยซึ่งคุณไม่รู้หรอกว่าเราใช้ใช้ไปแล้วเนี่ยยางมันเริ่มแข็งตอนไหน หน้าผ้าเบรกเริ่มตายตอนไหนอันนั้นคุณไม่ได้รู้หรอก แต่มารู้อีกทีคือตอนที่อะไรตัดหน้ากระทันหันแล้วคุณเบรกไม่อยู่
อืม
อันนั้นแหละ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้เราไม่น่าเลย แต่รู้สึกตอนนั้นมันสายไปแล้วนะ
อันนี้ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะคุณผู้ชมเรื่องของการโมรถเราโมได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยควรต้องได้รับคำปรึกษากันก่อน
อืม ใช่
ควรต้องทำความเข้าใจกับอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่กำลังจะโม
ใช่ครับ
กับช่างผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะพี่เจี๊ยบ
ก็หลาย ๆ ช่างครับ หลาย ๆ ช่างก็มีนะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทุกคนขายของก็ต้องบอกของตัวเองดีทั้งนั้นแหละไม่มีใครบอกของตัวเองไม่ดีหรอก
มันเป็นอย่างนั้น
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราไม่ได้โจมตีใครอ่า
อ่า คือผมจะบอกลูกค้าเสมอว่าก่อนที่จะเข้ามาหาผมเนี่ย ศึกษาผมให้ดีก่อน
อืม
ว่าตรงทางกับที่คุณต้องการหรือเปล่า
อืม
ผมสามารถตอบโจทย์คุณได้หรือเปล่า
เพราะจริงๆแล้วช่างที่จะโมแต่ละคนความเชี่ยวชาญต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้แค่เริ่มต้น
ใช่
เทปแรกนะสัปดาห์ต่อไปเราจะมีความรู้การ modify รถ ทางด้านเครื่องจะแรงจะเร็วยังไงพี่เจี๊ยบยังอยู่กับเราในสัปดาห์หน้านะคะตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ที่เราหัวใจเดียวกัน